สวัสดีครับ เอ็ม ดี Gamer Thailand Channel วันนี้ผมจะมา
เป็นอย่างนี้แหละครับ
อาวุธ
อยู่ในชาติมาก่อนครับ
เสียบเข้าไปได้ ที่เก็บอาวุธเนี่ย นะครับ
เอาละผมไม่รู้
ถอดออกมาได้ครับ
ตามสบาย
ถอดออกมาก็จะเจอ
มา
อืมที่ตรง
นักเรียน
เอ่อ
นี้ก็จะ
เดี๋ยวมาฝึกร้องกันต่อ
คือโล่นะครับโล่
เพราะเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ผู้กองเคนชอบมาก
โล่ โล่
โตทีละ
เพราะฉะนั้นเราต้องร้องเพลงเนี้ย
เล็กๆน้อยๆเดี๋ยว
ส่วนอันนี้ เป็นคล้ายๆด้ามมีดแล้วเอาไว้เสียบ
รักผู้หญิงคนเดียว
ตูด ตูดดาบนะครับ ตูดดาบ
น้องสาวฉันมันพูดมันบอก
ตูดดาบแบบนี้ครับ
แม่เก่งว่ะ
พี่ว่า
ปุ่ม บุ้มอย่างนี้
แคนลาต่ออีกหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องห่วงตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไปดูแลให้
ทำแบบนี้ก็ได้
เจ็บมือเลย
คุณเตือนอะไรบ้างแคน เรามันพี่น้องกัน
ฟันแล้วเราจะป้องกัน
มีอะไรเราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว พี่อยากให้แคนคิดดูให้ดีนะ
ดูนะอยากเข้าไปได้
นี่เป็นชีวิตของแม่แคนนะ โอเค ถ้างั้นก็
อ่าเป็นว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe